รายการ UNSEEN ASEAN เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟ้าฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวาย ไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ UNSEEN ASEAN ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นสบายแบบนี้ครับผม เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่จุดที่หนาวสุดกลางสยาม และที่นี่ก็คือศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดอุทัยธานี หน่วยที่ 73 ครับ และวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามของไม้ดอกเมืองหนาว และพืชพันธุ์ที่ปลูกในพื้นที่แห่งนี้ครับ และบริเวณนี้นะครับผมนักท่องเที่ยวก็จะสามารถเข้ามาเดินชมความสวยงามของไม้ดอกได้ครับ ข้างหลังผมนี้ก็จะมีไม้ดอกนานาพันธุ์เลยครับผมมีทั้งดอกดาวเรืองต้นคริสต์มาสแล้วก็โหอีกมากมายเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยครับ โหมากมายเลยครับ นอกจากจะมีดอกไม้แล้วนะครับผมบริเวณนี้ก็จะมีพืชผักอีกด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำนะครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบนะครับผมก็จะมี หลายสีเลยทีเดียว สีแดงสีเหลือง สีชมพู สาวๆคนไหนที่โสดนะครับผมก็ติดต่อมาทาง Facebook รายการได้ครับ เดี๋ยวจะพามาชมกุหลาบถึงที่เลยครับ บริเวณนี้นะครับผมก็เป็นแปลงสาธิตการปลูกดอกลิลลี่เบญจมาศแล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวครับผมก็จะมีดอกลิลลี่หลายสายพันธุ์เลยครับ แล้วก็ หลากสีด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่มีสีส้มนะครับ ก็แปลกตาดีครับ ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสีออกม่วงๆชมพูชมพูนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับผม คุณผู้ชมครับผมเจอสาวกะเหรี่ยงอยู่คนหนึ่งครับผมโสดด้วยครับผมวิธีสังเกตนะครับสาวโสดของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะแต่งชุดสีขาว นี่ คนพื้นที่ที่นี่เขาบอกมาครับผมวิธีสังเกตครับ ว่าแต่น้องมีเบอร์ไหมครับ ไม่ตอบอะ ไปดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงใหญ่เลยครับผมจะมีหลากหลาย พันธุ์แล้วก็อันนี้ก็จะมีอันที่ยังเป็นดอกตูมๆอยู่ด้วยนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมแวะเวียนมาที่นี่ก็เข้ามาถ่ายรูปกันได้นะครับผม ที่นี่เขาก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ตลอดนะครับ และข้างหลังผมนี้นะครับก็เป็นแปลงสาธิตการปลูกดอกเบญจมาศแล้วก็ไม้เมืองหนาวครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าเด็ดนะครับผม ก็อยากจะให้อนุรักษ์ความสวยงามไว้เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวท่านต่อไปที่มาถ่ายรูปมีดอกไม้สวยๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับที่นี่สวยงามมากๆเลยครับอากาศก็ดีลมเย็นสดชื่นเหมาะแก่การแวะมาถ่ายรูปมากๆเลยครับใครที่ผ่านมาทางนี้อย่าลืมนะครับผม
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟ้าฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวายไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไป ด้วยกัน แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟ้าฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวาย
และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือโครงการพื้นที่ต้นแบบบูรณาการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีตามแนวพระราชดำรินะครับผมบริเวณนี้ก็จะมีรูปปั้นสัตว์ป่าต่างๆแล้วก็มีการจัดสวนดอกไม้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้แวะเวียนมาถ่ายรูปครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นกระทิงนะครับ ก็จะมีหลากหลายตัวเลยแล้วก็ทางด้านนู้นก็จะมีรูปปั้นเสือโคร่งนะครับผม และบริเวณนี้นะครับก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งซึ่งได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปีพ.ศ. 2534 อีกด้วยครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งคณะกรรมการมรดกโลกแห่งอนุสัญญาคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลกได้ประกาศเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกด้วยคุณสมบัติในการเป็นแหล่งธรรมชาติที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ด้วยความเป็นเลิศทางชีวภาพ เป็นผืนป่าใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 6,222 ตารางกิโลเมตรตามแนวชายแดนไทยพม่าเป็นระบบนิเวศที่ต่อเนื่องของผืนป่าประเภทต่างๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกือบครบทุกประเภท เป็นแหล่งธรรมชาติที่มีความสวยงาม และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพันธุ์พืชและสัตว์ป่านานาชนิด รวมทั้งประเภทที่หายากและกำลังจะสูญพันธุ์ไปครับคุณผู้ชม และข้างหลังผมนี้นะครับผมก็คือรูปปั้นของคุณสืบนาคเสถียรครับผมที่มีไว้เพื่อรำลึกถึงความดีของท่านที่ท่านยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้เกิดการตื่นตัวในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและปกป้องผืนป่าแห่งนี้ครับ และตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีท่านเผด็จนุ้ยปรีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะสอบถามท่านหน่อยนะครับว่าที่มาที่ไปของการขึ้นมาสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่แก่นมะกรูดแห่งนี้ครับผม
เริ่มตั้งแต่ ปลายปี 55 นะครับเราได้เข้ามาสำรวจพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยปรากฏว่าถูก
ครับผม
ถางไป บุกป่าไปเยอะนะครับก็ประสานงานกับทางหม่อมราชวงศ์ดิษฐดาดิศกุลนะครับเลขาธิการแม่ฟ้าหลวง ซึ่ง ท่านเป็นประธาน สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริที่ จะเข้าร่วมโครงการนะครับเมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยได้ ประสานงานกันนะครับแล้วก็ดำเนินการโดยเอา ดอยตุงเนี่ยเป็นโมเดลนะครับ
ครับ
ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปดูงานที่ดอยตุงเนี่ยแล้วก็ฝึกงานด้วยนะครับในประเด็นที่มาถึงวันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นประเด็นสุดท้ายที่เราคาดหวัง ว่าน่าจะ มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ดำเนินการเรื่องของการพาพี่น้องกะเหรี่ยงไปดูงานในหลายพื้นที่เพื่อที่จะให้เขาพัฒนาตัวเองจากการเลิกปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือข้าวโพด นะครับมันเพื่อที่ให้เขาทำไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับให้คนอยู่กับป่าได้ เราก็ได้พัฒนาเรื่องของแหล่งน้ำ อาชีพการเกษตรแล้วก็ได้สำรวจ พื้นที่ ที่อยู่ใน ที่ทำกินให้อยู่ในกรอบที่เรากำหนดนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ย ก็ประสบความสำเร็จ เกินคาดตรงที่ปีที่แล้วเนี่ยเราตัดสินใจปลูกสตรอเบอรี่ พอปลูกสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวขึ้น
ครับ
มาเยอะ เราก็เลยต่อยอดด้วยการทำ แปลงดอกไม้สวนพฤกษชาติ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังทำตำนานเรื่องราวของการอนุรักษ์สืบนาคเสถียร นะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยภาคภูมิใจในมรดกโลกที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้ผืนป่าห้วยขาแข้ง เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในภูมิภาคนี้นะครับซึ่งก็คิดว่าวันนี้เนี่ยนอกจากท่านจะได้มาท่องเที่ยว
ครับ
ได้มาถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆมาดู แปลงสตรอเบอรี่แล้วเนี่ย ก็คิดว่าท่านจะได้ช่วย กันอนุรักษ์ป่าห้วยขาแข้งนะครับที่จะเป็นมรดกโลกของพี่น้องประชาชน ชาวไทย สืบไปครับ
อยากจะให้ท่านนายกฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาเที่ยวที่นี่หน่อยครับ
ครับสำหรับตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ก็อยู่ห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ300กิโลเมตรนะครับใกล้แล้วก็ ท่านสามารถมาสัมผัสบรรยากาศอากาศหนาวนะครับแล้วก็ได้มาดูแปลงไม้เมืองหนาวพวก ลิลลี่ เบญจมาศนะครับแล้วก็ไม้อื่นๆ นะครับแล้วก็ ท่านสามารถที่จะมาพักค้างนะครับ ในพื้นที่นี้โดยการกางเต็นท์นะครับก็คิดว่าพื้นที่นี้จะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราช่วยกันอนุรักษ์ป่านะครับก็จะทำให้ป่านี้อยู่คู่ ประเทศไทยตลอดไปครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเผด็จนุ้ยปรีมากๆครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับ บริเวณนี้นะครับผมก็เป็นแปลงปลูกสตรอเบอรี่ครับ จากที่เราเห็นนะครับจะมีต้นสตรอเบอรี่มากมายเลยครับผม ซึ่งช่วงที่ให้ผลผลิตดีที่สุดนะครับก็คือกลางมกราเป็นต้นไปครับ
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไร่อุ้ยกือนะครับ ไร่อุ้ยกืออุ้ยกือแปลว่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับก็จะมีกาแฟขายด้วยเป็นกาแฟดริปครับกาแฟดริปก็คือเป็นกาแฟที่บดเมล็ดแล้วก็เอามากรองใส่น้ำร้อน คุณผู้ชมครับ วิธีการบดนะครับก็คือหมุนไอ้เครื่องบดเนี่ยจนเมล็ดกาแฟมันลงมาอยู่ข้างใต้ให้หมดครับเพราะว่า มันก็จะบดจนละเอียดแล้วก็จะตกไปอยู่ ตรงนี้ แล้วเราก็จะนำผงข้างล่างนะครับไปใช้ในขั้นตอนดริปต่อไปครับใช้ได้แล้วครับผม
แล้ว เราจะเอาน้ำไฟลง
อ๋อนี่เอาไปต้ม
แล้วแต่เราจะชงกี่แก้ว
ครับ
เรากะ ปริมาณดูว่าจะทำกี่แก้วดี
ซึ่งวิธีการดริปกาแฟของที่นี่นะครับก็จะมี2วิธีให้เลือกนะครับก็คือการดริปแบบกระดาษ
จุดจุดจุดเนี่ย
ที่เราเห็นกันทั่วไปกับวิธีการดริปแบบใช้เครื่องอันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะกรอง น้ำร้อนกับ กาแฟ
ตอนนี้
ถ้าเป็นวิธีนี้จะเข้มข้นกว่าวิธีดริปแบบกระดาษ
ใช่เราไหลไปอย่างนี้มันจะ
รอนานไหมครับ
นานเหมือนกันครับ
นานกันเหรอ <laughs> จนกว่าน้ำจะเดือดระหว่างรอกาแฟนะครับคุณผู้ชมเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกล้วยนี่คือกล้วยฉาบมีรสอะไรบ้างครับ
มีรสบาร์บีคิวอบเนยแล้วก็หวานงาค่ะ
อร่อยมากครับ อารมณ์คล้ายๆกับมันฝรั่งที่เรากิน นี่อันนี้คือให้ชิมใช่ไหมครับ
ให้ชิมค่ะ ให้ชิมทั้งถุง ตากล้อง ตากล้อง
นี่ครับคุณผู้ชมพอน้ำเดือดแล้วมันก็จะดันน้ำที่เดือดเนี่ยขึ้นมาผ่านผงกาแฟที่เราบดเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ข้างบนก็จะเป็น น้ำกาแฟที่เราจะชิมกันครับ และตอนนี้เราก็ได้กาแฟพร้อมดื่มแล้วนะครับผมนี่และนี่ก็คือภาชนะที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พี่เขาบอกว่าจะเทได้ประมาณ3จอก3ถ้วย และแล้วเราก็ได้กาแฟดริปมา1จอกครับผมนี่ใส่ในภาชนะที่เป็นธรรมชาติมากๆครับผมจะลองชิมดูนะครับ รสชาติกลมกล่อม ฝาดนิดๆกำลังดีครับ เป็นกาแฟที่แบบ เข้มข้นมากๆยิ่งได้กินบนภาชนะแบบนี้แล้วก็บรรยากาศแบบนี้แล้วก็โอ้โหเป็นการพักผ่อนที่เยี่ยมยอดไปเลยครับ และข้างหลังผมนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นบริเวณของไร่อุ้ยกือครับผมเป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่จะมีพืชผักหลายๆชนิดนะครับมีทั้งสตรอเบอรี่แตงฟักแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยครับซึ่งก็สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเดินชมได้ครับ อันนี้คือถั่วอีโต้นะครับนี่ดูจาก ลักษณะภายนอกมันก็จะรู้เลยว่าชื่อมันมาจากรูปร่างนั่นเองครับถั่วอีโต้มีลักษณะเหมือนอีโต้ อันนี้ก็คือหมามุ้ยอินเดียนะครับผมพี่ก็บอกว่าไม่คันจับได้จะไม่เหมือนหมามุ้ยไทยอ๋อที่สำคัญนะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนผสมของยาบำรุงกำลังท่านชาย คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่มาเที่ยวในตอนเช้าๆนะครับผมก็สามารถขึ้นไปเด็ดเจ้าสตรอเบอรี่นี้มารับประทานได้นะครับ อร่อยมากเลยครับ และบริเวณนี้นะครับผมก็เป็นบริเวณตลาดที่ชาวกะเหรี่ยงนำพืชผลที่เพาะปลูกนะครับมาวางจำหน่ายกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง มีฟักหอมด้วย
ฟักหอมนะครับพระดมได้ครับพี่กินใบเตยครับ กลิ่นหอมนี่อย่างงี้เรียกว่าห้าม
มีกลิ่นหอมจริงด้วยครับ คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือมะกอกครับ เขาไว้รับประทานใส่ในส้มตำรสชาติก็จะออกฝาดๆหวานๆนะครับผม อันต่อมาอันนี้คือขมิ้นครับผมก็เอามาตำนะครับแล้วก็ ขยี้ขยี้มันจะเป็นผงเหลืองๆที่เราเคยเห็นกันนะครับเขาใช้บำรุงผิวครับทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง นอกจากพืชผลทางการเกษตรแล้วนะครับผมบริเวณนี้ยังมีขายนี่เลยครับชุดชาวเขานะครับ ขายยังไงครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
250ค่ะ อันนี้ 380
250 ป้าครับแล้ว การใส่ชุดแต่ละชุดเนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันหรือเปล่าครับ
คือว่าถ้าเป็นสาวอายุ15เขาก็ใส่ชุดเขา
อืม
อายุ15คนกะเหรี่ยงก็ต้องใส่ชุดแดงละ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ป้าเขาอธิบายว่าถ้าเป็นเสื้อของผู้ชายนะครับ มันจะไม่มีลายเยอะนะครับเพราะว่าคือของผู้ชายกับของผู้หญิงเนี่ยเป็นทรงเดียวกันครับผมแต่ว่าแตกต่างกันที่ลายถ้าเป็นของผู้หญิงนะครับก็จะมีลายเยอะหน่อยแล้วก็สำหรับเสื้อที่เป็นโทนขาวนะครับก็คือสำหรับผู้หญิงที่อายุไม่ถึง15นะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้วผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะใส่ชุดสีแดงครับ ไหนๆผมก็แต่งชุดเป็นชาวกะเหรี่ยงแล้วครับผมพี่ครับสวัสดีชาวกะเหรี่ยงพูดว่าอะไรครับ
我从看
ฮะ
我从看。
ช้าๆ โอชงค่าย
จ้าตรงใกล้
โอชงค่าย
จ้า
โอชงค่าย แล้วถ้าจะจีบสาวกะเหรี่ยงฉันรักคุณพูดว่าอะไรครับ
เจเอหนึ่ง
ฮะ
เจเอหนึ่ง
จะเอเนอร์เยเอเนอร์ สำหรับวันนี้ได้มาเที่ยวที่แก่นมะกรูดจังหวัดอุทัยธานีเป็นครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกดีมากๆประทับใจมากๆครับอากาศเย็นสดชื่นครับ แดดอ่อนๆนะครับผมกับลมเย็นๆแหล่งท่องเที่ยวมีทั้งดอกไม้นานาพันธุ์ให้ถ่ายรูปมีทั้งไร่สตรอเบอรี่นะครับผม แล้วก็บรรยากาศที่เป็นกันเองแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่แวะมาที่จังหวัดอุทัยธานีอย่าลืมนะครับแก่นมะกรูดครับผมแวะมาเยือนที่นี่ได้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากจอห์นเฮนรี่และวันนี้รายการ UNSEEN ASEAN ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
หายละออ
ไหละออแปลว่า
จ้าหายละออแปลว่า
ลาก่อน
ลาก่อนจ้ะ
บ๊ายบายไหละออ
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟากฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวาย
อังซินอาเซียง
UNSEEN ASEAN เจ้
เจ
จ้า
<laughs>